สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หกสิบหกขีดศูนย์ศูนย์แปด นะครับพี่เอกจะเอาบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับบ้านนี้คือเป็นเจ้าของบ้านเป็นของคุณดำรงนะครับสร้างที่อำเภอ บ้านคานะครับจังหวัดราชบุรีนะครับก็ตัวบ้านนะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้คือเป็นสไตล์นอร์ดิกเลยแล้วก็ต้องการอยากให้บ้านตัวเองนะมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครบ้านหลังนี้สร้างที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับก็ใกล้ๆกับบ้านของคุณพ่อเก่านะครับตรงนี้จะเป็นทางโค้งนะครับพี่เอกก็เลยใช้โอกาสเนี้ยในการใช้หน้ากว้างของตัวบ้านเนี่ยให้มันขนานไปกับทิศทางของการวางบ้านแล้วก็มุมโค้งของถนนให้มันรู้สึกว่าเวลามองเนี่ยมันมองแบบมุมแรกจนถึงหลุดโค้งไปเนี่ยมันก็ยังดูสวยงามอยู่นะครับพื้นที่สองร้อยเมตรเป็นพื้นที่ในการวางบ้านเลย นะครับตัวบ้านเนี่ยครับ เป็นสไตล์แบบชั้นครึ่งเนาะคืออยากให้บ้านมันมีมีลูกเล่นนิดนึงก็เอาห้องนอนขึ้นไปไว้ข้างบนสามห้องอยู่ข้างล่างหนึ่งห้องที่เป็นห้องของคุณพ่อนะครับก็คือถ้าเราแบบไม่ต้องการขึ้นไปข้างบนเนี่ยเป็นสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็อยู่ข้างล่างได้เลยงั้นเดี๋ยวเราไล่ไปดูกันทีละเรื่องนะครับก็ ถ้า คุณเข้ามาในบ้านหลังนี้คุณจอดรถ ตรงบ้านปุ๊บคุณก็เดินมานิดนึงนะครับขึ้นมาสเต็ปสักสามขั้นนะครับพี่เอกยกบ้านขึ้นมาเก้าสิบเซนนะครับก่อนจะขึ้นบ้านเนี่ยด้านซ้ายของบ้านเนี่ยทำเป็นที่นั่งเล่นให้มันดูเก๋ๆหน่อยว่าตรงหน้าบ้านเนี่ยมันมี ส่วนที่เป็นส่วนต้อนรับนะครับที่พี่เอกวงให้ดูนะครับก็คือ จะเป็นพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เราเอาไว้ นั่งเล่นกันหน้าบ้านนะครับพอเข้าไปปุ๊บเข้าไปในตัวบ้านปุ๊บก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเป็นพื้นที่ใหญ่เลยนะครับเป็นก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะครับ ก็พี่เอกเซตเอาไว้อย่างที่หลายๆในหลายๆบ้านถ้าทำได้นะครับพี่เอกอยากให้ทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันนะครับระหว่างห้องครัวฝรั่ง นะครับ พื้นที่รับประทานอาหาร นะครับแล้วก็พื้นที่ที่เป็นห้องรับแขกฉะนั้นถ้าเราเอาไว้ด้วยกันได้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันเป็นการทำงานที่ส่วนใหญ่เราอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับถ้าเราใช้พื้นที่เนี่ยร่วมกันเลยเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถจะประหยัดในเรื่องของค่าก่อสร้างในเรื่องของการทำพื้นที่ต่อเนื่องถ้าคุณแยกโซนกันเป็นโซนปุ๊บ มันจะเหมาะกับบ้านหลังใหญ่เพราะว่าแต่ละโซนเนี่ยมันต้องมีทางเชื่อมไอ้ตรงทางเชื่อมเนี่ยมันจะทำให้เราสิ้นเปลืองเรื่องงบประมาณมากขึ้นในขณะเดียวกันถ้าเราอยากให้บ้านมัน ดูคอมแพคแต่ได้ฟังก์ชันครบถ้วนก็เอามารวมกันซะดังนั้นบางทีเราก็ปรับห้องอาหารเป็นโต๊ะทำงานนะครับก็ดังก็ยังได้พื้นที่นั่งเล่นก็เป็นเป็นโซฟาเบดก็ยังเป็นพื้นที่นอนกลางวันได้อะไรเงี้ยพอช่วงที่เป็น นั่งชงกาแฟทานกาแฟก็ยังอยู่ในห้องนี้เหมือนกันฉะนั้นเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยเราแทบจะใช้งานพื้นที่นี้ได้เกือบทั้งวันเลยนะครับแต่ถ้าเราต้องการความโล่งความโปร่งเนี่ยเราก็ยังได้ในเรื่องของลมเนาะธรรมชาติลมนะครับวิ่งเข้ามาอย่างนี้แล้วก็วิ่งออกไปอย่างนี้นะครับฉะนั้นพื้นที่ที่เราเราต้องเปิดก็คือเป็นพื้นที่สำหรับ เปลี่ยนลบนิดนึงนะครับก็เป็นพื้นที่สำหรับ นั่งทำงานแล้วก็มีต้องมีหน้าต่างนะครับพี่เอกเซตชุดนี้นะครับแดงๆนะครับเป็นหน้าต่างทั้งหมดเลย นะครับอ่าจริงเป็นประตูเลยนะครับเป็นประตูแบบเราเปิดปุ๊บมันจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งเลยแล้วก็มีบางช่องที่เป็นหน้าต่าง นะครับฉะนั้นเซตเนี่ยถ้าเราเปิดปุ๊บลมมันจะพัดจากด้านหนึ่งไปด้านหนึ่งแล้วพื้นที่เท่ากันลมมันจะพัดเสมอต้นเสมอปลายนะครับไม่มีการบีบลมนะครับก็ทำให้พื้นที่นั่งได้สบายทั้งวันเลย บ้านเวลาเราบังปุ๊บเราเห็นด้านหน้าเป็นด้านหน้ายาวๆบ้านตัวนี้ก็ทำให้สวยซะส่วนพื้นที่ด้านหลังก็ยังมีระเบียงด้านหลังเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนี้เลย นะครับพอเรายก step ปุ๊บ บ้านมันดูลอยขึ้นพี่เอกยกเนี้ยประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับก็ drop พื้นที่ที่เป็นระเบียงลงไปสิบเซนนะครับทำให้เวลาที่ฝนตกเนี่ยมันไม่สาดเข้าบ้านนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่หลังบ้านแล้วนะครับเราก็สามารถทำห้องครัวไทยห้องซักล้างได้ นะครับเอาไว้ตรงนี้เลยทำให้เรา ทำงานได้สะดวกแล้วก็มันไม่รบกวนกันเวลาที่เราทำพวกทำอาหารนะครับก็ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์นะครับ ส่วนที่เป็นติ่งขึ้นมาเนี่ยพี่เอกทำเป็นห้องนอนสักห้องหนึ่ง นะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำใหญ่ๆเลยเพราะว่าห้องนอนนี้บางทีเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ในอนาคตแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ต้องการความเป็นส่วนตัวก็พี่เอกก็เซตชุดนี้ เป็นพื้นที่โถงบันไดก็จะบังนิดนึงแต่ว่าในขณะเดียวกันเราใช้วีลแชร์ใช้รถเข็นสามารถหมุนตัวได้โดยที่ตรงนี้ไม่ติดขัดแล้วก็เป็นพื้นที่โถงห้องโถงที่สามารถเข้ามาในห้องทำงานได้ก็เกิดประโยชน์ทั้งสองทางเลยเวลาที่เรานั่งห้องทำงานเราก็ใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันที่เบรกวางไว้ในในส่วนชั้นล่างนะครับกลับมาข้างนอกนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นใต้ถุนของของบ้านที่เป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งที่เป็นชั้นครึ่งนะครับตรงนี้เรายกชั้นขึ้นมาปุ๊บเราจะได้พื้นที่ใต้ถุนขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้เซตไว้เลยว่าในอนาคตถ้า เราต้องการใช้รถเข็นใช้อะไรไม่ว่าจะเป็นการเข็นของหรือเป็นรถเข็นที่สำหรับผู้สูงอายุนะครับก็ใช้งานตรงนี้ได้เลยก็อาจจะยาวหน่อยแต่นี้เราก็พับสวยๆขึ้นมานะครับคืนนี้คืนนี้ขึ้นมานี้ก็ขึ้นระเบียงได้แล้วค่อยเข้าบ้านฉะนั้นตรงนี้นะครับพอเราเว้าเนี่ยเราเว้านิดนึงนะครับเพื่อจะเอาสวนเข้ามาในบ้านนะครับตรงนี้เลย นะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันมีหลายมิติไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ hardscape ก็คือพื้นที่แบบแข็งๆเนาะมีการปูกระเบื้องงานพื้นแล้วก็พื้นที่ softscape เป็นพื้นที่สีเขียวเข้ามาเอาต้นไม้เอาอะไรเข้ามานะครับอันนี้เราขึ้นชั้นสองด้วยกันพอขึ้นมาชั้นสองพี่เอกเซตนะครับขึ้นมาบริเวณนี้ นะครับตัวนี้เป็นพื้นที่บันไดขึ้นไปชั้นสองตัวบันไดตรงนี้ เวลายกขึ้นปุ๊บเราสามารถจะทำเป็นพื้นที่สำหรับเก็บของพื้นที่ทำอะไรก็ได้ตรงใต้บันไดแต่ตรงนี้พี่เอกทำโล่งๆไว้แต่ถ้าเกิดใครจะทำก็ย่อมได้นะมาดูแปลนชั้นสองกันตัวแปลนชั้นสองนะครับก็จะเห็นเลยว่าเวลาเราขึ้นบันไดบ้านมาเนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บคุณก็จะเจอห้องนอนที่เป็นห้องนอนด้านที่เป็นด้านทิศใต้นะครับ ตัวห้องนอนด้านทิศใต้นะครับก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นห้องนอนที่เสียเปรียบนะครับเพราะมันได้แดดที่เป็นแดดช่วงบ่ายนะครับก็ เอาข้อนี้เลยมามาใช้งานก็คือทำระเบียงซะนะครับแล้วก็เอาห้องน้ำไว้ตรงนี้นะครับห้องน้ำนี้ก็ทำให้มันโดนแดดนะครับมีระเบียงมีแดดก็ทำให้ห้องน้ำเนี่ย มันไม่อับชื้นนะครับก็สามารถจะใช้งานได้ตลอดวันถึงแม้จะเป็นห้องเล็กแต่มันก็มีพื้นที่ค่อนข้างลงตัวเพราะมีระเบียงด้วยเวลาเราจัดเตียงปุ๊บเข้ามุมนี้พอดีก็ทำให้ เกิดพื้นที่ที่มันฟิตพอดีมันก็ทำให้ไม่เกิดพื้นที่สูญเสียนะครับตรงตรงนี้ก็เหลือนิดนึงก็ทำเป็นพวก โต๊ะเครื่องแป้งทำเป็นโต๊ะทำงานยาวๆได้เลย นะครับถัดเข้ามาก็เป็นห้องนอนสองตรงห้องนอนสองก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับพี่เอกทำเป็น bay window เลยนะครับก็เป็นหน้าต่างใหญ่ๆแล้วก็มี พื้นที่นั่งเล่นติดหน้าต่างเลยนะครับวันนี้ก็เป็นความต้องการของท่านเจ้าของบ้านเหมือนกันว่าเออได้พื้นที่เก๋ๆขึ้นมาตรงนี้ก็สามารถจะเป็นห้องนอนสำหรับห้อง มีความสำคัญรองลงมาจากเจ้าของบ้านได้เลยอาจจะเป็นของลูกนะครับที่ต้องการแบบพื้นที่เก๋ๆตรงนี้ก็ก็ใช้งานได้เพราะว่าก็ยังมีห้องน้ำเป็นตัวตัวห้องน้ำเนี้ยก็ทำขนาดใหญ่เป็นพิเศษเลยก็คือให้มันมีพื้นที่ที่เป็นโซนเปียกโซนแห้งเข้ามาสามารถจะ จัดจะทำงานหรือจะวางอ่างเนี้ยก็ทำให้เราแบบว่า ใช้งานกับห้องทำห้องน้ำได้ทั้งวันเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยชอบชอบอยู่ในห้องน้ำในระยะเวลานานคือนั่งเล่นมือถือบ้างตอบลูกค้าบ้างก็แล้วแต่เพราะว่าอาจจะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่ ใช้ใช้เวลาเขาแล้วจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็ต้องระบุทางท่านเจ้าของกับทางผู้ออกแบบนะเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยบางท่านบอกไม่จำเป็นขอห้องน้ำเล็กๆไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะไม่ค่อยได้ใช้ ใช้เวลาไม่นานบางท่านก็บอกขอกว้างๆเลยมีพื้นที่แปรงฟันสองที่ด้วยซ้ำก็คือชอบนะครับเข้าไปบางทีเข้าไปใช้งานกันพร้อมกันสองท่านทั้งสามีและภรรยาอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ระบุมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มที่เราจะออกแบบเลยนะครับมาห้องนอนสุดท้ายห้องนอนตรงนี้ก็เป็นห้องนอนด้านทิศใต้ด้านทิศเหนือนะครับทานโทษนะครับก็เป็นห้องนอนที่ take view ที่สวยอีก อีกห้องหนึ่งสำหรับบ้านหลังนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็จัดเต็มเลยนะครับก็มีพื้นที่สำหรับ walk in closet แต่ไม่ได้ปิดนะแต่ถ้าเกิดใครจะปิดก็ทำตรงนี้ได้เลยนะครับทำเป็นกระจกก็เดินเข้ามาก็เข้าเป็น walk in closet แล้วก็เข้ามาห้องน้ำก็ย่อมได้นะครับแต่เข้ามาปุ๊บคุณเห็น master bedroom เป็นขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีตรงนี้พี่เอกทำเป็นระบบที่เป็นชายคาไว้เฉยนะครับไม่ได้เป็นระเบียงเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วแทบไม่ได้ใช้คือเจ้าของบ้านบอกไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตรงนี้พี่เอกทำหน้าต่างใหญ่ๆไว้เลยนะครับเวลาที่มองปุ๊บตรงนี้สามารถจะมองได้แบบสวยงามนะครับแล้วก็ มองวิวได้ค่อนข้างจะกว้างนะครับทำให้ห้องนี้จะดูค่อนข้างจะกว้างดูแล้วดูโอโถงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยอันนี้คือฟังก์ชันของห้องนะครับดู ไอ โซ ประกอบไปด้วยก็ได้ครับนะครับต่อเวลาที่มี isometric นะครับเป็นแปลน ไอ โซ ประกอบด้วยทำให้มันชัดเจนขึ้นคือหมุนนิดนึงเพิ่มความสูงขึ้นมาทำให้เราเห็นว่าบ้านเนี่ยรูปทรงเป็นไงนี่เป็นพื้นที่ชั้นล่างนะอย่างพี่เอกบอกว่า ขึ้นมาตรงนี้นะครับมีพื้นที่นั่งเล่นนะครับเข้ามาโซนนี้นะครับเป็นโซนที่เอาไว้สำหรับนั่งได้ทั้งวันมีระเบียงข้างหลังนิดนึงนะครับมีแรมป์นะครับขึ้นมาทางนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้งานด้านล่างนะครับก็เป็นใต้ถุนบ้านเย็นทั้งวันแน่นอนนะครับห้องทำงานอยู่นี่ห้องนอนข้างล่างอยู่นี่นี่คือฟังก์ชันง่ายๆที่พี่เอกอธิบายไปแล้วในภาพในแปลน แปลนที่เป็น สอง ดี เนาะดูแปลน ไอ โซ ชั้นสองนะครับนี่แปลน ไอ โซ สองพอขึ้นมาขึ้นมาชั้นสองจะเห็นแล้วว่าพี่เอกทำเอาไว้สามห้องนอนนะครับห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สาม นะครับแล้วก็ตัวแปลน ไอ โซ เนี่ยก็จะทำให้เห็นภาพรวมได้ว่าบางทีมันจะมีผนังยังไงนะครับตรงไหนเป็นช่องเปิดเล็กๆช่องเปิดคร่าวๆอันนี้ก็ ถ้าเรา ได้คุยกับผู้ออกแบบนะครับตรงนี้ถ้ามีมีด้วยนะครับหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็มีภาพสามมิติแต่ถ้ามีด้วยปุ๊บประกอบกับแปลนจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับอันนี้คือ ภาพรวมในการที่พี่เอกจะไปอธิบายงานของ ของพี่เอกเองให้ลูกค้าฟังทีนี้ก็จะเป็นคีย์แปลนว่าโอเคบางท่านเนี่ยมองไม่ออกครับว่าบ้านตัวเองมันกว้างมันยาวมันใหญ่ขนาดไหนตรงนี้พี่เอกก็ทำมาเสริมนะครับว่าโอเคบ้านของคุณเนี่ยขนาดเท่านี้นะพื้นที่ของห้องแต่ละห้องเนี่ยประมาณสามเมตรห้าสิบคูณเมตรแปดสิบอะไรประมาณนี้ก็ไล่เรียงกันไปนะครับเขาจะได้รีมายได้ว่าห้องแต่ละห้องขนาดเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นสองพื้นที่ของห้องชั้นสองเนาะ นะครับทีนี้ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือรูปด้านของบ้านนะครับเพราะว่าเวลาที่เราทำบ้านนะครับถ้าเป็นในแนวผู้ออกแบบนะครับก็ อยากจะให้ คือ ตัวพี่เอกเองเนี่ยพี่เอกก็ให้ความสำคัญกับรูปด้านมากๆนะครับเพราะว่ารูปด้านเนี่ยมันจะบอกเลยว่าด้านไหนสวยไม่สวยด้านนี้มีช่องเปิดยังไงแผ่นเนี้ยมันจะต้องผนังสีอะไรจะมีลายอะไรมาทำให้มันเห็นด้านหน้าด้านหลังไหมแล้วก็มันเห็นความสูงของหลังคาเห็นสันหลังคาขนาดไหนนะครับนี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่พี่เอกแบบ โชว์อย่างนี้ก็ทำให้เรารู้อ๋อไอ้ส่วนที่เป็นส่วนสูงเนี่ยเวลาดึงขึ้นมาปุ๊บมันจะได้พื้นที่ใต้ถุนมาตรงนี้ถ้าเราเราทำให้มันโล่งมันโปร่งเนี่ยบ้านมันจะไม่ทึบไม่ตันแหละ นะครับอันนี้เอาไว้ไว้ดูในแง่มุมของงานสถาปัตยกรรมแล้วก็เอามาคุยในเรื่องของ material ด้วยแล้วก็ดูเรื่องแสงเรื่องเงาดูเรื่อง mood and tone กันกับทางด้านเจ้าของบ้านเออ mood and tone บ้านมันออกมาประมาณนี้ ตัวบ้านโดยรวมเนี่ยจะเป็นงานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็คือช่างที่เป็นช่างทั่วไปทำได้หมดนะครับก็ผนังต่างๆก็เป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนนี่แหละแต่ว่าเราเราเลือก mood and tone เลือกสีสันให้มันดูแบบ อ่ามีความเป็นตัวตนของท่านเจ้าของบ้านมากที่สุดเพราะว่าการที่เราจะทำบ้านแต่ละหลังเนี่ยบางคนนะครับเข้ามาถามมาคุยพี่เอกว่าใช้เวลาออกแบบนานไหมนะครับเอาจริงๆก็หลังหนึ่งก็ประมาณสักสี่ถึง ถึงห้าเดือนนะครับในการทำงานกับทีมงานนะครับทีมงานก็จะออกแบบกันแล้วก็มีการส่งไปแล้วก็แก้ไขคอมเมนต์กลับเพื่อให้มันตรงใจกับท่านเจ้าของบ้านมากที่สุดแต่ว่าโอเคถ้ามันมันตรงใจเสร็จแล้วปุ๊บมันก็เข้ากระบวนการที่เราจะต้องมาดูเรื่องของโครงสร้างมาดูเรื่องของความแข็งแรงดูเรื่องของ detail เล็กๆน้อยๆเพื่อจะทำแบบที่เอาไว้สำหรับงานก่อสร้างได้ตรงนี้เราเข้าไปเข้าไปเข้ารายละเอียดที่เป็นงานแบบแบบก่อสร้างอีกทีหนึ่งตรงนี้ที่เบียร์นำเสนอไปก็จะเป็นในเรื่องของ Mood and Tone ภาพรวมของงานสถาปัตยกรรมต่างๆความสูงต่างๆสีสันต่างๆการจัดวางเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นแนวทางนะครับว่ามันควรจะออกมายังไงทำให้บ้านคุณ มันอยู่แล้วสบายอยู่แล้วว่าเออนี่คือบ้านเราแล้วก็ happy กับเขามากที่สุดท้ายที่สุดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของต้นทุนต่างๆนะครับที่เราต้องคำนึงถึงตั้งแต่แรกว่าถ้าคุณออกแบบนะครับคุณต้องคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเรา อ่า เรากำหนดไปเท่าไหร่ดีกว่าเพราะอย่างนั้นสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันจะแบบคุณก็ต้องการเยอะแยะหมดเลยแต่คุณไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วมันทำได้ไหมในงบประมาณที่คุณกำหนดไว้อย่างบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ตารางเมตรนะครับราคาค่าก่อสร้างณวันนี้นะครับกลางกลางเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอยู่ประมาณสักสี่ล้านสามถึงสี่ล้านห้าก็แล้วแต่ช่างแล้วกันอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับ ใครมีคำถามนะครับทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วก่อนจากกันไปนะครับพี่เอกอยากจะขอให้นะครับฝากกดติดตามพี่เอกทุกช่องทางเลยนะครับตั้งแต่ Facebook YouTube TikTok นะครับ TikTok เอกก็มีแล้วนะครับแล้วมีอะไรอีกอ่ะ ก็มีทั้งนี้แหละ Facebook YouTube TikTok นะครับก็มีมีสามช่องทางมีเว็บไซต์ด้วยนะครับเว็บไซต์แบบบ้านสวยก็เข้าไปเข้าไปดูกันได้นะครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ